สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ก็ยังอยู่วัดดงนาเพลินครับ มาเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ อุทัยเทวีครับ หรือพญาคางคกอันนี้พญาแท้ๆเด้อครับ นี่เพิ่นจำศีลอยู่นี่ครับ
จำศีลอยู่ต้นส้นส้มหมดนี่เดี๋ยวนี้
นี่ครับ อยู่ที่เหงาชวนชมครับ
เอาส้นส้มใหญ่อยู่นี่
โอ้คือจำศีลคักเสียน้อเนาะเพิ่น จังไดสิได้เบิ่งน้อเนาะ
อืม อ่าอูถ่าย
พญาเอ้ยขึ้นมาเบิงขึ้นมาให้เบิงได้เด้อ
จังม้วนมันขึ้นมาเบิ่ง
เด้อค่ะพี่น้อง
นิมนต์พระอาจารย์พุ่นแล้วมาอ่อนนั่นให้เนาะจังสิเห็น
ตัวเลขอยู่วัดดงนาเพิ่น รวมทั้งหมดแล้วเด้อค่ะอยู่นี่ รวมทั้งหมดแล้วเลขอาจารย์ฝันเลขน้องสาวฝันเลขพุ่ม
จังนิมนต์มันขึ้นมาให้เบิ่ง
เลขพญาข้างคกตะเคียนท่อง เลขยา
เพิ่นมาถ่ายเพิ่นอยู่มาถ่ายเอาบ่นี่
ร่วมกันอยู่นี่หมดค่ะ
ครับ
ใช่ล่ะ
นี่มันอยู่ส่งเอกคือส่งพี่เด้อ ส่ง
เอาลงตำๆในเด้ออัน
ส่งอื่นบ่มีดิ พี่เลขคือส่งสุสวงพี่
เอาลงตำๆในค่ะ
เห็นบ่พ่อ
อืม
อาจารย์ ค่ะ ยุดสวงเพื่อนผุนบอก
เห็น
แม่ว่าพี่เป็นหนังยังที่เห็น
ป้าด เห็นอยู่จ้ะ
เห็นสี่ เห็นยังอาจารย์เห็นอย่างน้อนี่ผมเห็นสี่
ว่าในเบิ่งเด้อ
ไม่มันหกสี่เด่นเห็นเป็นแนวนี้
หกสี่หกแปด
อืมคือเห็น
หกคืองามเทละบานนี่
หกกับสี่เหรออาจารย์โอ้ยคืองามคักแถวอ๋อ
อืม เอาเบิ่งเอาเด้อเอาหกกับสี่ห้วยไว้สิมาอยู่หม่องเดียวกันจังซี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม
หก
เพิ่นให้ตัวเดียวกันนะมันจังค่อยบ่
โอ้เจ็ดสี่
ผู้น่ะเพิ่นไข้ขึ้น
หลาย อืม
เฮ้เฮ้ออกอยู่
หืม หืมออกว่าสั่น
ออกห้องบ่ออกออกบ่
ไม่คือคือเก่าสี่แถวนอกบ้านเนี่ย
ออก
อืมอยู่สวงนี่แม่นบ่แต่ว่าอยู่ทางนี้บ่มีเนาะ
ครับโอ้ ครับครับเอาเอานี่นะมุมนี่เอามุมนี่นี่โอ้ย
เพิ่นเพิ่นเลขเลขเพิ่นที่อยู่สวง
จ้าจ้าอยู่
มุมนี่ครับ
อืม
มุมนี้
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งเอาเด้อครับ เป็นตัวใดก็ได้ครับ
อืม
นี่นี่เบิ้ง เอาเบิ้งน้ำกันครับ อุทัยเทวีครับ
โอ้ยเลขศูนย์คืองามแท่นั้น
บุ้ยสีแห้งชัดเจนเด้อครับพี่น้อง
ศูนย์คือแปดศูนย์คือแปด
ศูนย์แปด
สี่ก็มีหกก็มี
สีนั่นชัดเลยแหละ
นั่นน่ะ
หกสี่
อย่าดื้อ
อันอยู่นี่หกสี่
โอ้เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้วบ้าง
ศูนย์หกสี่
อืม
เบิ่งเอาซองเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เออ
โทษเด้ออาจารย์
อันนี้โอ้น่ะออกแล้วบาทนี่มั้ง
ออกออกออกอ๋อ
พูดนะโอ้
ออกออกออก
หูน่ะ เออให้ให้เบิ่งเอานั่นเอาเป็นแนวทางเนาะ เออตาได้ได้ตามันได้ตาได้ตาใบเสียเนาะ
เบิ่งเอาเป็นแนวทาง ค่ะ
ของอุทัยทีวีออกอยู่บ่โลกก่อนนี่คือหลายเที่ยแท้
ออกแท้
<laughs>
อืมออกแค่เออ
จวกจวกอยู่เนาะ
พ่อเห็นตัวใดล่ะ
เห็นหกสี่นะ
คือบ่เขียนไว้ในบาทนี่ จำได้อยู่แม่เห็นตัวใดแม่แม่ทุกคนเห็นตัวใด
โอ้โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนสามศูนย์
อื
สามศูนย์ห้าศูนย์บอก
ม อืม
แม่นบ่
อืม
เอาเบิ่งเอา แต่ว่าตาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
เลขหกกูนี่บ่พ่อนี่บ่ตัวตัวบ่ไงนี่
ครับ
แม่นบ่
นั่นน่ะสี่หุ่นให้แยกๆไว้นะครับ
โอ้ยเพิ่นก็เลยเหี่ยวออกเพิ่นก็เลยยุบ
<laughs>
อืม
พี่ทั้งพี่อันบ่ยุบดิพูดอ่ะ
เอาเบิ่งข้างนี้ก็ได้ครับข้างนี้ก็ได้เอา
เออทั้งสวงแล้วนี่ <laughs> แล้วว่าโอ้กวนจำศีลอยู่กับกวน เออเอา
อืม
จมแล้วติ
เป็นสี่ศูนย์ใช่ไหม เห็นบ่ สี่ศูนย์อู
เอาให้พี่น้อง
้
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับ
เห็นบ่พ่อ
ครับนั่นแหละครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งครับพญาคางคกอยู่วัดเฮานี่
มานี่ มานี่มานี่อันนี้
ให้โชคตลอดเด้อครับ
เออเออ เอาอันนี้
ออกไปแล้วคลิปนึงแล้ว
เพิ่นให้ทุกงวดดิ
เออก็มีก็มีนางหนึ่งเต้นมาแต่ศาลาผมเอาปูมื้อเช้านี่เนาะ มาเต้นมานี่นะเลยพากันจับเบิ่ง อืม มื้อเช้าก็งามอยู่ปูว่าปูมาเบิ่งดูน้ำเบิ่งดูเห็นตัวใด โอ้ยคือขอดเอาป้อมอยู่แถวบ้านนี่เอาเบิ่งเอาคัก
เห็นตัวใดปูเห็นตัวใดครับ
อืม
เลขหา
อืม
หากับหยังปู
อืม ช่วยกันพิจารณาช่วยกันเนาะอ่ะ
เอองามมัน
อืมอืม
รถมันออกเบิ้งมันละตัวงามนี่เหรอ
อืมเอาบ้านนี่ อืม สำหรับตัวนี้สิบ่พ่อไปก่อนเอาเบิ่งเบิ่งแต่ตัวเพิ่นมาทางไกลได้ไปหยัง
อืมเอาตัวเอาเอาไว้อีกเอาอีกอีกอีก
เออ เอาแต่เบิ่งตัวไม้พ่อยับไป
ครับเอา
อยู่ในถัง
พุ่นก่อนผมไปเอาก่อนบัด
เอาเบิ่งเอาซ่องเอาบัดนี้
อืม
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อครับ
ตัวใดพ่อใหญ่ซอ
เห็นชัดๆก็คือเจ็ดแหละครับ
นั่นเชื่อบ่ล่ะ
อืม
เจ็ดหาตัวเก่านั่นล่ะ
เอา แม่หน่อยพารวยบอกว่าเจ็ดหาตัวเก่าว่าสัน
ตัวยักษ์ยักษ์บ่แม่นสามบ่
เจ็ดงาม
เออ
แมน
อ๋อ
เจ็ดเดี๋ยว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  เจ็ดห้าหนึ่งบอกเจ็ดห้าหนึ่ง
อื ม เอาเบิ่งเอาเด้อเลขมัน
แม่นบ่
โอ้สวยมันเต้นมาว่ามันเห็นหนึ่งหาสามหาสามเจ็ด
อ่าว่ามันเห็นหาสาม
อืม
เออคือแมน
เจ็ด
เอาคือปู
อ๋อ
เจ็ดน่ะงาม
อ่า
อืม
พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
ห้ากับสามนี่
ต่างคนต่างเห็นอุทัยเทวีนี่ให้โชคตลอดครับ
อืม
คือห้าคือสามนั่นล่ะเอาเบิ่งกัน
ที่วัดดงหน้าเพื่อนครับ
เต้นมาแตะศาลาคุณ มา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 ฮอดนี่ แล้วว่าปู่จับเบิ่งซะเป็นหยังบนเพิ่นสิมาให้โชคบ่ว่าซั่นดอก
อืม
จับอืม
สาม เจ็ดห้าบ่
อืมว่ามันคือสิตัวเก่าเด้อ
หรือสามห้าเจ็ดนี่แหละนะ โอ้ยสามห้าเจ็ดคักบาทยังบาทนี่
อืม เอาเบิ่งเอาเป็นแนวทางเนาะ
เห็นเจ็ดห้าละที่แน่
อืม สามห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
อืม
ๆเจ็ดห้าละคือจังเพิ่นให้ไว้เขียนไว้นั่นล่ะ
เบิ้งเบิ้งเอาเป็น
อืม
แต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะพี่น้องเบิ้งเอาแต่ว่ากับ
อืม
พี่น้อง
ส่วนมากสิเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือหาเจ็ดเนาะครับ
อืม
นี่เด็ตัวนี้เด็
บ่รอดหรอกครับหาเจ็ดงวดนี่
ตัวนี้เด็
สามห้าเจ็ดนะสามตัวครับ
นี่อยู่ทั้งเทิงนี่
อืม นี่บ่สามยังไงบ่
ครับ
อื
สามห้าเจ็ดบ่รอดครับงวดนี้บ่รอดบ่รอดออกแท้ละห้าเจ็ด
ม โอ้เห็นตัวเดียวกันก็เห็นตัวเดียวก็ปู
เจ็ดคืองามโพดเนาะเบิ่งแน่อยู่ทั้งเทิงนั่น
เนียน
เจ็ดอย่างเนาะเจ็ดมาบ่อยๆตัวนี้
อย่าลืมว่าตัวหนึ่งนี่คือจังเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเบิ่งให้ชัดๆครับ
อืม คือนิ่งเถอะลูกคือนิ่งเถอะ
อืม
บ่ปากก็บอกหยังเลยบ่
ออกบ่ออกบ่ ออกออกออก
อาจจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้พี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นตัวน้อยกันตัวน้อยตัวน้อยว่าอยู่ซุ่มถึก
อืม โอ้คันมันมีมีมีอยู่ตัวหนึ่งคือเจ็ดเก้านี่แหละคือเก้าเจ็ดเนี่ยเอาพี่
อืม
คือคือ
น้องเอาไปวิเคราะห์ครับ
เฮ้ยปวดเหี่ยวดินี่
คืออีหลีปวดเหี่ยวแต่คันดิ้นดูดู
อืม เจ็ดเก้าเด้
ผู้ใดท้อง
อืมเบิ่ง
อตัวหนึ่งพี่น้อง
ปองออก
เด้อเออเบิ่ง
ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านี่แหละให้พี่น้องเอาไปสองตัวนี่ไปวิเคราะห์เบิ่งครับ
อืม อืม
ห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเด้อค่ะ
อืม
อืม ตามหาเกตบ่
สามห้าเจ็ด
งามงามงาม
อืมเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะอืม
ครับ
อืม
เพราะว่าอยู่วัดดงนพนเพื่อนนี่
ไอ้มันจะห้องอยู่มันอุ๊อุ๊มันห้องบ่ออก
อยู่ภูมิวัดปูไพนี่
อืม
เลขข้างคกเขาทุกงวดที่น้อยจานเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันย่าข้างคกนี่เขาสูงวดเลย
อืมอืม
ตัดสื่อเขาโป๊ะเลย
อืม
งวดที่แล้วก็โป๊ะ
โอ้ยงวดที่แล้วตัดให้สามเจ็ดตัวเดียว <laughs> โอ้เลขน้องแมวลืมเข้า
มันเล็กน้องแมวบ่
เลขน้องแมวสามเจ็ดเลขข้างโคกมันนี่หามันมีเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดสามหาเล็กน้องแมววันนึงหั่น
อืม
จ้าเจ็ดสามห้า
เอออันนี้โอ้อันเรียกพญาครับเออเรียกมัน เรียกพญาข้างคุกว่ามันเจ็ดสามหากันเพื่อหาสามเจ็ดเนี่ยอยู่นี่
สาม
อืม
สามเก้าสามห้าเก้า
อืม
พญาหกสามหาเก้าครับกระตัดถือกระโปะหมดนะครับ
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืมสา
เลข
แต่
ม
วัดเฮ้าพุ่มเฮ้าดี
ว่าเลขเลขไอ้ท่องแดงนั่น
สาม
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดตรงๆเลขข้องแดงหอน
แมน
อืม
พันมา
เลขท้องเลขท้องแดงกันตัวเดียววันนึงหั่น
สามเจ็ด
ครับตัดออกมาเป็นสาม
มันสิ
ได้ชุด
เจ็ดตัวหนึ่งครับ
บาย
เดียว
มันสิบายไว้อีกบูบู
เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นง่อนอยู่เพิ่นบ่ทันได้หยิบให้
อยู่ใส่บูบ่เห็นตัว
ครับตอนนี้เฮากับเบิ้งเลขข้างคกครับกับเลขพุ่มเลข
อืม
หลายๆอย่างนะครับไปวิเคราะห์เอาครับเพราะยังอีกหลายมือครับมักชอบตัวใดก็จังนำไปลงทุนเนาะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าสวยครับเลขพญาข้างคกวันนี้ครับ
อืม
เจ็ด
อืม
เจ็ดนี่ชัด
นี่บ่นี่บ่เกียรติ
ครับครับเจ็ดนะ
นี่บ่
แมนตัวตัวทั้งพี่กับเจ็ดนี่นี่
ครับ เห็นบ่ห้าเจ็ดนะอาจารย์
อืม
เห็นบ่
ห้าแล้วก็เจ็ดนั่น
โอ้เกียรติงามเนาะเนาะ
ครับ
แมน
โอ้
ห้าก็งามเจ็ดก็งามครับชัด
เจ็ดห้าเจ็ด
อืมเอาเบิ่งเอาเด้
เอาเอาเบิ้งเด้อ
อ
นี่แล้ว
เอาบาน
เอาพี่น้องเบิ้งให้
เจ็ดห้าเจ็ด
เอา
บาดนี้แห้งชัดป่านนี้
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่
เออ
นั่นแหละ
อันนั้นเห็นอยู่บ่คืออยู่ไกลแท้
สามหาเจ็ดเจ็ดหาเจ็ดครับเอา
ปาดถ้อยครับคือสิ คือสิชัดแท้
ชัดอยู่จ้ะเจ็ด
เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้อง
อืมอืม
เจ็ดห้าเจ็ดเอา
เบิ้งเอาเบิ้งเอา
อืม
เบิ้งเอาไปวิเคราะห์เอาครับ
เลขเพิ่น
อืม
เจ็ดนี่
อืมอืม
อันนี้ก็แม่นนี่เจ็ดห้านี่
อืม
พี่เจ็ด
อืม
ห้าเจ็ด
อืม
นี่เห็นบ่ทั้งเทิงพี่ แม่นบ่ตัวใหญ่ๆน่ะ เจ็ดห้าเจ็ดทั้งใต้นี่เป็นเจ็ดห้า
อืม
เอา
แต่ว่าทั้งเทิงชัดกว่าคุณเห็นบ่
เอาไปวิเคราะห์ให้ดีๆครับเอานี่
อืม
ทายให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งคักๆครับ
สามตัวเลี่ยงกัน โอ้บานนี้แห้งชัดบานนี้
อืม
ห้าโอ้ยเจ็ดห้าเจ็ดนะ
นี่ละห้าเจ็ดนี่มันชัดคักเอา
อื
ชัดคัก
ม
<laughs> แม่นแล้วล่ะบัดนี้
แม่เห็นตัวใดล่ะ
เห็นคือกันล่ะจ้า
เห็นห้าเจ็ด
แจ้งคักอยู่บ่อยู่
แกง
บ้า <laughs> อยู่ไก่เพิ่นไว้แล้วบ่ย่อมาใส่หมูจังเม็ดเว้ย
มันบังกัน
แม่นคักเหรอพี่
เออ
เอาบ่บางดอกเอาทายเอา
น้อง
อ๋อ
ตัวเด็กเข้า
อืม
อืม
แม่อุทัยเราก็อยาก
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดนี่งามงาม
อืม
โอ้มักคักแล้วล่ะบัดนี้ห้า
อืม
เอาแมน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 คักแล้วละพี่
เจ็ด
อืม
น้องเอา
อืม
อย่าลืมเด้อครับหาเจ็ดเด้อครับอุ้ยบาทนี่แห้งสวยครับห้า
อืม
สวย
อืม
เจ็ดครับ
สวยตัวใหญ่ชัดเจน
โอ้พุ่นน่ะออกแล้วพุ่นน่ะ
อืมออกแล้วออกแล้ว
นี่แต่เมเอาเป็นไงไหนขึ้นมาจังที่
โอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น
เอาเอาเอาก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อครับ
อ่า สาธุสาธุออกบ่ลูกออกบ่
ครับออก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 เอา
นั่นเพิ่นว่าอยู่นั่นเพิ่นยังเสียงบ่ออก
ครับกราบ
นั่นน่ะ
กราบ
สาธุสาธ
นมัสการครับ
ขอบพระคุณกราบน
กราบ
ุ
มัสการค่
นมัสการเจ้าค่
เอ อสาธุ
ะ
ะ
สาธุสาธุอ่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขพญาข้างคกกับพี่น้องคือสิได้ยินได้ฟังแล้วเนาะครับพี่น้องคือสิเห็นแหละครับ ให้วิเคราะห์กันเองเด้อครับให้วิเคราะห์เอาครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องกะให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้องครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับเขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ